เบิ่งครับพี่น้อง ปลดเรียบร้อยแล้วครับ ปื๊ด
บาดเดียว
บาดเดียวครับ ปื๊ด คักขนาด พุ้น กองเอเล่อยู่ โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็จอบอีกแล้ววัน แช่น้ำไว้ขาวอากลากครับ น้ำไหลแฮงเติบอยู่เลยนี่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ครับ พี่น้องเอ้ย มาผิดมื้อครับ มื้อนี้ ว่าสิมายิงปลาพะนะพี่น้อง ฝนตกค่ำบาด ว่าสิมาส่องเบิ่งนั่นอีก ปลาตองไก่ปลาสะพานนี่ครับ ฝนตกค่ำบาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำไหลบน เขาเจ้าสิหว่านแหอยู่ครับนี่ ฝายบ้านหนองเลียครับ เบิ่งปลาตองไก่ปลาอันนั่นขึ้นอยู่แถวนี้ไหม ฝนมันตกค่ำพี่น้องเอ้ย บ่เห็นฮอดปลาสิขึ้นบ่ เขาเจ้าสิหว่านแหสิได้บ่ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง จะไปนำแหเด้อล่ะ <laughs> ไปแล้วครับ เบิ่งเขาเจ้าหว่านแหพี่น้อง เบิ่งปลาปื๊ด เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งครับ โอ้ อัศจรรย์ ถืกคักถืกแน่พี่น้องเอ้ย ปื๊ด ถืกคักถืกแน่พี่น้องเอ้ย บาดนี้ ปื๊ด
เบิ่ง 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 เบิ่ง
ปื๊ด ปลาขาวอ่อนอีหยังเนี่ย
ไปรับ
ขาวโคล่าม
ครับ ปลาขาวไปรับ ปื๊ด เป็นปลาปูปลาขาวไปรับ
แม่งบาทเดียวได้พี่น้องเอ้ยนี่ ป๊าด ถืกคักถืกแน่แท้ พุ้นครับหม่องหว่าน แหนเส้นใดนี่ 225 ว้า พี่น้องเอ้ยสอนป่าครับว่ะ บาทเดียวพอเลยเลย
พอเลยบาทเดียว
มันมาเทละเป็นไอ้ ฝูงบักไงหนึ่งผุนเนาะ ปื๊ด
เป็นปลาขาวหัวแข็งบาทมาทำเลย
ว้า
ไม่ครับ
แหเอ็นครับพี่น้องแห นี่พื้นดังนึงครับ ว้า
เดี๋ยวอยู่โบกมาที่เนี่ย เดี๋ยวมันขึ้นเลยก็เลยว่าป้าแล้วว่า
ปื๊ด
บาทก็น่าหา
ต้องมองว่านนี่พี่น้องเบิ่งมองนี่เรามองว่าน
วันตัวนี้ละ
ว่านมองนี่เลยเมื่อกี้
วันตัวนี้
เอ็นมันยืนพอตั้งแน่ลงมาถึงหัวบาทอะไรวะ
เอ อ มูนี่ละปลดอยู่เครื่องมือพุ่นละมูนี่ เอาคักเอาแน่อีหลี เขาเปิดน้ำเมื่อวานนี่พี่น้อง มือนี่ เป็นมือที่สองเมื่อวานได้บ่
ว่าบ่ได้มาครับเมื่อวาน
บ่
ได้ยินแต่ว่าเขาเปิดน้ำ เสาร์นี้เอาแหหน่อยมากแห พกดอกมากบานมาตั้ง
เบิ่งเอาคักรถพี่น้องเอ้ยปลา พ่อจะต่อยอมไว้ว่าที่ว่ายิ่งปลาพะนะว่าปอดน้ำไหลพี่น้องเอ้ย ปลาตัวนั้นเป็นอย่างไรกัดกันหัวคือคนบีบหัวมัน
ใช่ครับ
นั่น
คนยิกหัวมันซื้อเลย
อ๋อ
มันศึกษา
ต้องเอาถุงปุ๋ยได้ไหมเอานี่
บ่ได้กระมังนะ เอากระมังมา
อัศจรรย์พี่น้องเอ้ย
เพิ่นนึงเคยบาทในบาทเดียว20 กิโลเลย
เต้
ผมกับ
วันนั้นที่ไม่ไรนะ ตอนนี้ก็คือมีคนเขาเรื่องอะไร ไอ้โบก็
เบิ่งรถพี่น้องเอ้ยคักขนาด ว่าจะมายิงปลาบ่ได้ยิงเด้อพ่อใหญ่โต่ยโอไม่มื้อนี้ พ่อเขาเจ้าว่านแหพี่น้องว่านบาดเดียว ไพ่เซ่เลย <laughs> โอ้ยคักขนาด
ยิ่งไปครับปลาไก่
น้ำไหล
หายิ่งปลาไก่
ยิงสุแนวแล้วปลาไก่ปลาโดหั่นละ
โล ตัวมันคือไง ปลาขาว
อันนี้ปลาบักยิ้วอ่ะ
ปลาบักหิวครับ
ปลาบักยิ้วเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่
ปลามันมากตัวบักใหญ่ๆก็มีเด้
<laughs> ปลาขาวคุยลามปลา ขาวหน้าก็มี ใส่ปลาขาวหน้าตัวนี้แหละ
ปลาขาวอีไทยหน่อย
ตัวนี้อีไทยเราปลาขาวหน้าปลาขาว
อันนั้นปลาอันนั้น
นี่ปลาบักยิ้ว
เจ็ดที่นะ
คักขนาดพี่น้องเอ้ย
เดียวบาทเดียว
ว่านบาทเดียวปลดอยู่เครื่องมือพุ่นเลย
คนมันหมาน ดูจักบ่ แล้วคนบ่หมานก็มายืนดูเฉยเลยก็เดินหนีเลยคนบ่หมาน
ไปบ้านปุ๋ยใส่บ้านปุ๋ยนาคือบ้านหนึ่งคนละ
บ้านให้เพิ่นรับจ้าง
เอาครับพี่น้อง มาเห็นพ้อปลาแล้วปลดปลาซอยเพิ่นครับ
ถุงยางบ่ ถุงยาง เอาใส่ไปกินเด้อ
โอ้ย เอาโลดบ่ยากหรอก คักขนาดพี่น้องเอ้ย คนหาปลามันมาพ้อปลามันก็คักปานหยังล่ะ
กินเขาก็จะนอนมาเอา
เอ้ย
ที่แล้วว่ากินไปกิน ผมว่ามันบ่มา ผมว่ากินไปกินเนี่ย
เห็นอยู่ไส เห็นหมู่มันอยู่ไส
เอาก็เป็นมาอีกแล้วนะ
เออ ขาวน้อยพี่น้อง ขาวน้อย 2 เซน 5 ครับนี่
หา 3 เส้น 2 เส้น 5 แล้ว เออ 3 เส้นรอดแบบนี้
แต่ว่าปลามาถืกเป็นปลา 3 เส้นแล้วมาถืก
หอนๆ นี่แซ่บ
ว้าย ได้อมไว้พุ่นน่ะ
ปลานี่ตัวแซ่บเลย ปลาขาวไฟล่าม
ขาวไฟล่ามเนี่ยปิ้งแซ่บ
เฮ็ดส้มก็ดี เฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดส้มอยู่มุ่นไหม ปลามุ่น
ปลามุ่นบ่แซ่บคือปลาแท้ๆ ดอก
มุ่นบ่แซ่บคือปลาแท้ๆ
เป็นเนื้อบวมๆ คักขนาดพี่น้องเอ้ย เออ เนี่ย
นี่เป็นบ้านบ่ถืก
มันบ่ทันได้มาเด้ ปลาบ่ทันมา เด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ เอฟซีทุกคนมาปลดปลาซอยแน่นี่
ปลาบาทเดียว
<laughs> ถ้าถืกอีกบาทหนึ่งก็อวย
มาแล้วไป
เออ คักขนาดพี่น้องเอ้ย พูดเอาเบิ่งครับ อยู่ในถุงกระเทียวพุ่นน่ะ ไม่ ถุงบ่แม่นถุงน้อยๆ เด้ ใหญ่กว่าถุงปุ๋ยพุ่นเด้นี่ ไม่เอเล่เลย เบิ่งครับพี่น้อง ปลดเรียบร้อยแล้วครับ ปื๊ด
บาทเดียว
บาทเดียวครับ เปิด คักขนาด พุ้น กองเอเล่อยู่ โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย
บาทเดียว
มันนี่ก็จอปีกันแล้ววัน แช่น้ำไว้ขาวออกลากครับ เอาครับพี่น้อง บ่ได้ยิงดอกปลามื้อนี้ ออกมาฝนตกค่ำ จื้นไปเบิดเอาโลด เหลียวหาหยังก็บ่เห็น มาพ้อเขาเจ้าหว่านแหได้ปลาก็เลยสะออน ก็เลยเฮ็ดคลิปสั้นๆ ให้เบิ่งซื่อดอกพี่น้อง คนมักปลา คลิปหน้าพ้อกันครับ สวัสดีครับ ไป เข้าบ้าน